สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์รักษาได้ทั้ง 2 อย่างก็คือทั้งสิวและฝ้านะคะ มาติดตามคลิปนี้พร้อมกัน แต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ที่แนนพูดถึงนะคะก็คือยาที่สามารถรักษาได้ทั้งสิวและฝ้านะคะ มีชื่อว่าสกินอเรนค่ะ ส่วนผสมหลักที่สำคัญของเขาก็คือ azelaic acid มีถึง 20% เลยค่ะ คุณสมบัติของเขานะคะ ช่วยรักษาสิวอักเสบและไม่อักเสบได้ก็คือจะไปลดเชื้อ P. acne หรือชื่อใหม่ก็คือ C. acne นั่นเองค่ะ ซึ่งเชื้อตัวนี้นะคะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราเกิดสิวเลย ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตัน สิวอักเสบนะคะ และหากติดเชื้อขึ้นมาก็จะเป็นสิวหัวหนองนั่นเองค่ะ ยังช่วยลดการอุดตันในรูขุมขนของเราได้นะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวหัวดำสิวหัวขาวนั่นเองค่ะ กรณีรักษาฝ้านะคะ ตัวยาจะออกฤทธิ์กับผิวบริเวณชั้นบนหรือหนังกำพร้าค่ะ และบริเวณผิวหนังชั้นล่างค่ะ ซึ่งบริเวณผิวหนังที่แนนพูดมานะคะ จะตอบสนองกับตัวยาค่ะ จึงส่งผลให้คนที่มีฝ้าตื้นหรือฝ้าที่อยู่บริเวณผิวชั้นบนเนี่ยจะจางลงค่ะ แต่ฝ้าระดับชั้นลึกลงไปหรือว่าฝ้าลึกนะคะ จะไม่เห็นผลกับตัวยานี้ค่ะสำหรับการแยกชนิดของฝ้าตื้นหรือฝ้าลึกของแต่ละคนนะคะ สามารถทราบได้จากการไปตรวจผิวนะคะ อาจจะใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์โดยผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์ผิวหนังค่ะ หรือถ้าสังเกตคร่าวๆก็คือถ้าเราใช้ตัวยานี้ติดต่อกันมานานเกิน 6 เดือน แล้วไม่ดีขึ้นหรือไม่เห็นผลเลย แสดงว่าเราอาจมีฝ้าในชั้นที่ลึกมากๆ แนะนำพบแพทย์นะคะ วิธีใช้นะคะจะต้องใช้กับผิวที่แห้งสนิทเท่านั้นนะคะ โดยการที่เราไปล้างหน้าให้สะอาด เช็ดผิวให้แห้งสนิทแล้วจึงทายาค่ะ ปริมาณการทายาทั่วใบหน้านะคะ ประมาณ 2.5 เซนหรือ 0.5 กรัมค่ะ นอกจากทาทั่วใบหน้าได้ ทาเฉพาะจุดก็ได้ หรือทาบริเวณกลางอกหรือหลังก็ได้นะคะ ถ้าเรามีสิวค่ะ สำหรับความถี่ในการใช้นะคะ ผู้ที่เพิ่งใช้ครั้งแรกหรือผิวแพ้ง่ายนะคะ แนะนำให้ใช้เฉพาะตอนเย็นวันละครั้งก่อน ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ จึงค่อยเพิ่มเช้าและเย็นค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่มีสภาพผิวที่แข็งแรง สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ และการใช้ติดต่อกันนานๆนะคะ อาจทำให้ผิวเราไวต่อแสงได้ ดังนั้นจึงจะต้องทาครีมกันแดดทุกเช้าให้ถูกต้องด้วยนะคะ ในการคาดหวังผลนะคะ สิ่งสำคัญเลยจะต้องใช้ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ยจะเริ่มเห็นผลว่าผิวดีขึ้นตั้งแต่ 4 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ส่วนคนที่เป็นฝ้านะคะ การคาดหวังผลก็คือประมาณ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ห้ามทาบริเวณเนื้อเยื่อที่บอบบางไม่ว่าจะเป็นรอบปาก รอบดวงตาหรือบริเวณผิวหนังไหนที่เรามีอาการระคายเคืองแดงง่ายนะคะ ห้ามใช้กับคนที่แพ้อะเซเลอิกแล้วก็โพพาลินไกลคอลส่วนคนที่ตั้งครรภ์นะคะ แนะนำให้สอบถามกับเภสัชกรอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยเขาทดสอบกับสัตว์ทดลองเท่านั้นนะคะ ตัวยานี้นะคะจะมีอายุอยู่ที่ 3 ปีค่ะ และจะเสื่อมสภาพหลังจากเปิดใช้ไปแล้ว 6 เดือนนะคะ ลักษณะของตัวยานะคะจะเป็นครีมสีขาวค่ะ สรุปแล้วนะคะสกินโนเรนครีมสามารถรักษาได้ทั้งสิวและฝ้านะคะ ใครที่ใช้ต่อเนื่องไปนานๆแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงอย่างเช่นเกิดผดผื่นเกิดขึ้นนะคะ แนะนำพกยาตัวนี้ไปนะคะ และปรึกษาแพทย์ผิวหนังค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาผิวอยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวทักมาได้ที่ LINE @Sister Nan ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ